คือมันมีหลายตัวนะครับที่น้องโก้เนี่ยทิ้งไปแล้วเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังมีคนเข้ามาถามเรื่องเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จั่วไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้น้องโก้จะมาแชร์นะครับสกินแคร์หรือว่าไอเทมที่น้องโก้เนี่ยใช้หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีตัวไหนเด็ดจริงนะครับน้องโก้จะมาแชร์ให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับมันอาจจะเยอะมากๆเยอะมากๆนะครับหล่นไปแล้วด้วยนะครับ โอเค ก่อนจะไปชมนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกที่น้องโก้อยากจะบอกเลย คือมันมีหลายตัวนะครับที่น้องโก้เนี่ยทิ้งไปแล้วเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเก็บที่ห้องได้จริงๆนะครับ จะมาใส่กระสอบแบบว่าทิ้งในห้องมันจะกระไรอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นขยะที่เยอะมากจริงๆนะครับ ตรงเนี้ยนะครับคือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวได้นะครับ พยายามไปหาอะไรมานั่งกินกันก่อนก็ได้นะครับ อาจจะคิดดูก่อนว่าจะแบ่งเป็น2 part ดีหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นน้องโก้ขอไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันที่ไอเทมแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกนี้นะครับน้องโก้ยังจำได้ว่าผลลัพธ์มันดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็น้องโก้ชอบมันขนาดไหนนะครับ นั่นคือเจ้าตัวเซรั่มวิตามินซีจากยันฮีตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้เคยทำปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นเซรั่มที่คุณผู้ชมนะครับเข้ามาดูกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ยังมีคนเข้ามาถามเรื่องเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นเซรั่มใสๆนะครับซึมลงผิวได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยกำลังดีนะครับ ผลลัพธ์ที่ให้นะครับก็คือผิวมันดูใสขึ้นนะครับ พวกรอยสิวเนี่ยมันดูจางลงนั่นเองนะครับน้องกุ๊กก็เลยชอบเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็พยายามบอกต่อนะครับในช่วงที่รีวิวเนี่ยบ่อยมากๆว่าเจ้าตัวนี้คือตัวหนึ่งที่น้องโก้ชอบนะครับเจ้าตัวนี้คือวิตามินซีตัวหนึ่งที่ถูกแล้วก็ดีมากๆนะครับ อย่างหนึ่งที่น้องโก้อยากจะให้แบรนด์นะครับทำก็คือในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับในการใส่วิตามินซีเข้ามานะครับในเซรั่มตัวนี้ถ้าคุณใส่เข้ามานะครับคุณจะแบบเป็นเซรั่มที่ขายดีเป็นปรากฏการณ์มากแล้วเลยนะคะแบบ100 กว่าบาทนะครับมันดีจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองครับ ต่อมานะครับสำหรับไอเทมที่ 2 นี้นะครับเรามาดูกันที่ body lotion กันดีกว่านะครับเจ้าตัวนี้จาก Cute Press นะครับเป็นสูตรสีเหลืองนะครับเป็นโลชั่นที่น้องโก้เรียกว่าโลชั่นเจ้าหญิงนะครับซึ่งมันเป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> น้องโก้ก็ไม่ใช่สายดิสนีย์ด้วยเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นสูตร Forever Firming นั่นเองนะครับ เป็นสูตรสีเหลืองแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยน้องโก้เล็งว่าจะเอาสีแดงดีไหม เพราะว่าสีแดงมันหอมกว่านะครับ สรุปสีแดงหมดนะครับ แล้วก็มันเป็นเนื้อโลชั่นนะครับที่ซึมลงผิวได้รวดเร็วนะครับ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนาไว้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ สิ่งที่ชอบเจ้าตัวนี้เลยคือเรื่องกลิ่นครับล้วนๆนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยโอเคมากๆนะครับ ในโลชั่นเจ้าหญิงเนี่ยน้องโก้รู้สึกว่าจะมีสีแดงสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ลองไปหาเลือกสูตรกันแล้วกันนะครับ แต่ส่วนในเรื่องผลลัพธ์เนี่ยนะครับน้องโก้ไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆว่ามันสามารถทำให้ผิวเราเนี่ยดู firm ดูกระชับได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ใช้มาหมดขวดนึงแล้ว ตอนนี้ก็ต่ออีก1ขวดนะครับ ก็ยังไม่มีความรู้สึกว่ามัน firm <laughs> มัน firm ตรงไหนเลยนะครับ ยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในเรื่องของผลลัพธ์นะครับ อันนี้บอกไม่ได้แต่เห็นผลในเรื่องของความชุ่มชื้นนั่นเองครับ ไหนๆก็บอดี้โลชั่นไปแล้วนะครับ เราก็มาต่อกันที่บอดี้โลชั่น2ตัวนี้เลยนะครับ ขอพูดพร้อมกันเลยนะครับ นั่นคือโลชั่นจากเภสัชนั่นเองนะครับ เจ้าโลชั่นเภสัชเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่หลายคนนะครับมองว่าเอ้ยมันใช้ดีในราคาที่มันถูกนะครับน้องโก้ก็อยากจะบอกว่ามันถามว่ามันขาวจริงไหมนะครับ มันก็มีความสว่างขึ้นนะครับ แต่ถามว่ามันขาวเวอร์ไปเลยไหมมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่ชอบเลยคือในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับ ใครที่ผิวแห้งเนี่ยแนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับมันจะอาจให้ความขาวกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ถ้าน้องโก้สังเกตเนาะตัวนี้มันจะมีความขาวกว่า แต่ตัวนี้มันจะบางเบากว่า ตัวนี้น้องโก้รู้สึกว่ามันจะมีความแบบซึมเร็วนะครับ แล้วก็หายวึบปากมากกว่าเจ้าตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะให้ความแบบว่าเหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีกว่ามากนะครับ ฉะนั้นใครที่ผิวแห้งน้องโก้แนะนำเจ้าตัวสีฟ้า แต่ถ้าใครที่ผิวไม่ได้แห้งมากแนะนำเจ้าตัวสีเขียวนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ cleanser ล้างหน้ากันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Bifesta นะครับ ตัวนี้เป็น cleansing milky liquid นั่นเองครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆน้ำนมนะครับ มีความหนึบๆนะครับ แล้วก็เวลาล้างหน้าเนี่ยสามารถทำความสะอาดเมคอัพได้ดีมากครับ ไม่ว่าจะกันน้ำกันเหงื่อกันอะไรก็แล้ว แต่กันภูตผีปีศาจตัวนี้สามารถล้างออกได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้เป็นตัวหนึ่งที่เคยใช้แล้วชอบมากๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับที่น้องโก้เอามาใช้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้ไม่อยากใช้อะไรที่มันเป็นสำลีนะครับ ต้องใช้ cleansing water เช็ดหน้าเนี่ยน้องโก้ชอบการนวดมากกว่าน้องโก้ก็เลยกลับมาใช้เจ้าตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือเจ้าตัวเซนกะนะครับที่น้องโก้ใช้อยู่แล้วก็ชอบมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้น้องโก้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ใครที่ไม่อยากใช้สำลีในการเช็ดเครื่องสำอางนะครับ อยากนวดก็แนะนำเจ้าตัวนี้ให้ไปลองกันเลยครับ ต่อมานะครับเรามาเข้าสู่สายสิวกันบ้างครับ ใครนะครับที่เป็นสิวจะต้องรู้จักเจ้าตัวนี้นะครับ นั่นคือ BHA 2% จากป๊อปพอล่านั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นโลชั่นนะครับน้องโก้เลือกสูตรเป็นโลชั่นมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมของ BHA ถึง 2% นะครับ เจ้าตัว BHA เนี่ยนะครับมันก็คือสาร beta hydroxy acid นะครับหรือว่า salicylic acid นั่นเองนะครับจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับลดการอุดตันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับถามว่าเห็นผลในเรื่องของสิวจริงๆไหมมันเห็นผลจริงๆนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะระคายเคืองผิวพอสมควรนะครับที่ในช่วงที่น้องโก้ใช้เนี่ยน้องโก้ใช้ทุกวันนะครับเรารู้สึกว่าผิวหน้ามันค่อนข้างที่จะแสบแล้วก็แดงได้ง่ายนะครับฉะนั้นก็ใครที่ใช้นะครับแนะนำว่าให้เริ่มที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยๆสลับวันกันใช้นะครับสัปดาห์หนึ่งใช้ 2-3 ครั้งแล้วค่อยมาเพิ่มวัน อะไรประมาณนี้ก็จะสามารถช่วยได้ในเรื่องของการระคายเคืองนะครับ ส่วนในเรื่องของสิวเนี่ยมันช่วยได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ สิวอุดตันจะลดลงนะครับ ความมันส่วนเกินจะลดลงนะครับ พวกสิวเซียนเนี่ยจะดีมากขึ้นเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่โฟมล้างหน้านะครับจาก some by mi ตัวนี้นะครับน้องโก้ใช้หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อแล้วนะครับ แต่ยังไม่ค่อยได้ใช้ตัวเจ้าตัวหลอดใหม่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะช่วยในเรื่องของสิวนะครับ เป็นโฟมล้างหน้าที่เขาบอกว่ามันมี AHA BHA แล้วก็ PHA นะครับ มีคุณสมบัติในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้น้องโก้ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะครับในเรื่องของพวกผิวหน้าที่มันดูไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับ พวกสิวอุดตันนะครับ มันจะค่อยๆลดลงนะครับ หลังจากใช้เจ้าตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็น cleanser ครับ มันไม่ได้อยู่บนผิวหน้าของเรานานนะครับ มันเลยต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะเห็นผลนั่นเองนะครับ แต่ก็ถามว่าใช้แล้วรู้สึกดีไหมรู้สึกดีมากๆนะครับ กลิ่นสะอาดนะครับ ล้างฟองโฟมเยอะดีนะครับ แล้วก็ล้างได้สะอาดดีผิวไม่แห้งตึงด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่ตัวสุดท้ายของ part แรกนี้ดีกว่านะครับน้องโก้ตัดสินใจแล้วว่า part แรกก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว part ที่2เนี่ยนะครับยังมีอีกเยอะพอสมควรนะครับน้องโก้คอเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนี้นะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้จาก Avène นะครับมันเป็น micellar โลชั่นนั่นเองนะครับ จริงๆจะบอกว่ามันเป็นโลชั่นมันก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความเหนียวหนึบหนะอะไรอยู่เลยนะครับ แล้วก็เวลาเช็ดเนี่ยนะครับมันจะมีกลิ่นของเจ้าตัวน้ำแร่นะครับของฝรั่งเศสนะครับ Avène นะครับอยู่จริงๆนะครับ ซึ่งน้องโก้ใช้แล้วชอบมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถเช็ดเครื่องสำอางออกได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าพวก waterproof เนี่ยเอาออกหรือเปล่านะครับ แต่พวกกันแดดรองพื้นต่างๆเนี่ยมันเช็ดออกได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็หลังจากเช็ดไปแล้วนะครับไม่มีความเหนียวเนอะหนานะครับ ผิวยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับน้องโก้ก็เลยชอบมากๆ แล้วก็กลิ่นดีมากๆเลยทีเดียวครับ แต่ติดอยู่นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าประมาณเกือบพันหรือว่าพันนิดๆพันหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ใครสนใจนะครับ ลองไปหากันดูได้นะครับ ใครที่เป็นพวกสายน้ำแร่นะครับ อยากลองใช้แบบพวกน้ำแร่ในการเช็ดหน้า แล้วก็สามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ด้วย น้องโก้ก็แนะนำมากๆครับ